สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ 19 ตุลาคมปี 2024 เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับ ว่าคืนนี้มีฟุตบอลรายการอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ โดยเราเริ่มกันที่โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 8 เวลา 18 นาฬิกา 30 นาทีท็อตแนมฮอตสเปอร์จะพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด เวลา 21 นาฬิกาอิปสวิชทาวน์จะพบกับเอเวอร์ตัน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะพบเบรนท์ฟอร์ด ฟูแล่มจะพบกับแอสตันวิลล่า นิวคาสเซิลจะพบกับไบรตัน เซาท์แฮมป์ตันจะพบเลสเตอร์ซิตี้ และเวลา 23 นาฬิกา 30 นาทีบอร์นมัธจะพบกับอาร์เซนอล ทั้งหมดนี้ก็ถ่ายทอดสดทางทูพรีเมียร์และทางทูสปอร์ต 2 นะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลลาลีกาสเปนกันบ้างนะครับ ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 10 เวลา 19 นาฬิกาแอตเลติกบิลเบาจะพบเอสปันยอล เวลา 21 นาฬิกา 15 นาทีโอซาซูน่าจะพบเรอัลเบติส เวลา 23 นาฬิกา 30 นาทีคิโรนาจะพบเรอัลโซเซดาด และเวลาตี 2 เซลตาบิโกจะพบกับเรอัลมาดริด ทั้ง 4 คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ต 3 โปรแกรมฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 7 เวลา 20 นาฬิกา 30 นาทีฮอฟเฟนไฮม์จะพบโบคุม ไฟบวกจะพบกับเอาบวก ไบเออร์เลเวอร์คูเซนจะพบไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต โบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคจะพบกับไฮเดนไฮม์ ไมนซ์ 05 จะพบกับอาร์บีไลป์ซิก และเวลา 23 นาฬิกา 30 นาทีบาเยิร์นมิวนิกจะพบกับสตุ๊ตการ์ท ทั้งหมดนี้ก็ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ต ส่วนคู่ไบเออร์เลเวอร์คูเซนกับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตและบาเยิร์นมิวนิกกับสตุ๊ตการ์ทก็จะมีถ่ายทอดสดทาง PPTV HD ด้วยนะครับ โปรแกรมฟุตบอลกาโช่เซเรียอาอิตาลีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 8 เวลา 20 นาฬิกาเจนัวจะพบกับโบโลญญา โคโมจะพบกับปาม่า เวลา 23 นาฬิกาเอซีมิลานจะพบกับอูดิเนเซ่ และเวลาตี 1:45 ยูเวนตุสจะพบกับลาซิโอ โปรแกรมฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 8 เวลา 22 นาฬิกาแบรสต์จะพบกับแลน เวลาเที่ยงคืนแซงเอเตียนจะพบกับลอง และเวลาตี 2 ปารีสแซงต์แชร์กแมงจะพบสตราส์บูร์ก โปรแกรมฟุตบอลเอเรดิวิซีลีกของฮอลแลนด์ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 9 เวลา 21 นาฬิกา 30 นาทีสปาร์ตักรอตเตอร์ดัมจะพบอัลเมเล่ เวลา 23 นาฬิกา 45 อาเซดอักมากจะพบกับ PSV ไอนด์โฮเฟน เวลาตี 1 RKC วันไวท์จะพบเทเวนเต้ ไนเมเกนจะพบกับฮีราวิน และเวลาตี 2 โกเฮดอีเกิลจะพบกับเฟเยนูร์ด โปรแกรมฟุตบอลซุปเปอร์ลีกตุรกีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 9 เวลา 17 นาฬิกา 30 นาทีเคเซริสปอร์จะพบกับกาซีอัมเตป เวลา 20 นาฬิกาแทรบซอนสปอร์จะพบกับอิสตันบูลบาซาเซเฮีย เวลา 23 นาฬิกาอียุปสปอร์จะพบกับเกสเทเป้ และอันตันยาสปอร์จะพบกับกาลาตาสไล โปรแกรมฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 8 เวลา 21 นาฬิกาเซนต์จอห์นสโตนจะพบรอสเคาน์ตี้ ดันดียูไนเต็ดจะพบกับฮิเบอร์เนียน ฮาร์ตจะพบกับเซนต์มิเรน เซลติกจะพบกับอาเบอร์ดีน และมาเธอร์เวลจะพบดันดีเอฟซี โปรแกรมฟุตบอลโปรลีกเบลเยียมในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 11 เวลา 21 นาฬิกาเวสเตอร์โลจะพบคลับบรูซเวลา 23 นาฬิกา 15 นาทีเซอร์เคิลบลุกจะพบเดนเดอร์และเวลาตี 1:45 ยูนิยงแซงกิรุสจะพบกับเกนนะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลซาอุดิโปรเฟชชั่นแนลลีกกันบ้างนะครับในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 7 เวลา 22 นาฬิกา 15 นาทีอัลราเอสจะพบกับอัลเวดาเวลา 22 นาฬิกา 25 นาทีดามัก FC จะพบอัลทาวอนและเวลาตี 1อัลอิติฮัดจะพบอัลคาดิซิยา โปรแกรมฟุตบอลไทยลีก 1 ในวันนี้ก็เป็นนัดที่ 10 เวลา 18 นาฬิกานครราชสีมามาสด้า FC จะพบการท่าเรือ FC เวลา 19 นาฬิกาลำพูนวอริเออร์จะพบขอนแก่นยูไนเต็ดและเวลา 20 นาฬิกาเมืองทองยูไนเต็ดจะพบกับ BG ปทุมยูไนเต็ดทั้ง 3 คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางทูบอลไทย โปรแกรมฟุตบอลไทยลีก 2 ในวันนี้ก็เป็นนัดที่ 9 เวลา 18 นาฬิกาชลบุรี FC จะพบมหาสารคาม FC ชัยนาทฮอร์นบิลจะพบกับแพร่ยูไนเต็ดเวลา 18 นาฬิกา 30 นาทีนครศรียูไนเต็ดจะพบกับเชียงใหม่ยูไนเต็ดเวลา 19 นาฬิกาโปลิศเทโร FC จะพบกันจนบุรี FC และตราด FC จะพบกับลำปาง FC ทั้งหมดนี้ก็ถ่ายทอดสดทางทูบอลไทยเช่นกันนะครับ โปรแกรมฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นในวันนี้ก็เป็นนัดที่ 33 เวลา 12 นาฬิกาคาชิวะเรโซจะพบกับมาชิดะเซลเวีย คาชิมะแอลเลอร์จะพบกับอวิสปาฟุกุโอกะ นาโกย่าแกลมปัสจะพบกับคอนสตาโดเลซัปโปโร เกียวโตเซงกาจะพบซากันโทสุเวลา 13 นาฬิกาเซเลโซโอซาก้าจะพบกับจูบิโลอิวาตะโชนันเบมาเล่จะพบซันเฟรเช่โรชิมาและเวลา 15 นาฬิกาโตเกียววาดี้จะพบกับอุราวะเรดไดมอนด์ โปรแกรมฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 10 เวลา 18 นาฬิกา 30 นาทีคาร์ดิฟจะพบพลีมาร์ลูตันทาวน์จะพบกับวัตฟอร์ดเพรสตันจะพบโคเวนทรีเวลา 21 นาฬิกาออฟฟอร์ดยูไนเต็ดจะพบเวสต์บรอมวิชอัลเบียนสโต๊กซิตี้จะพบกับนอริชควีนส์ปาร์คเรนเจอร์จะพบกับพอร์ตสมัธมิดเดิลสโบรจะพบบริสตอลซิตี้เชฟฟิลด์เวนส์เดย์จะพบกับเบอร์ลี่แบล็กเบิร์นโรเวอร์จะพบสวอนซีและมิลวอลจะพบกับดาร์บี้เคาน์ตี้ โปรแกรมฟุตบอลเซกุนดาลิกาสเปนในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 10 เวลา 21 นาฬิกา 15 นาทีมาลากาจะพบเรอัลโอเบโดลาคอรุญญาจะพบเอลเดนเซ่เวลา 23 นาฬิกา 30 นาทีคาสเตยอนจะพบเลเวนเต้กรานาดาจะพบกับเตเนริเฟ่และเวลาตี 2มิลันเดสจะพบกับเออีบา โปรแกรมฟุตบอลเซเรบีอิตาลีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 8 เวลา 20 นาฬิกาซิตาเดล่าจะพบโคเซนซ่าสุเตโลอันโตจะพบกับปิซ่าซาไลเนตาน่าจะพบสเปเซียโมเดนาจะพบกับปาเลโมและเวลา 22 นาฬิกา 15 นาทีเบรชชาจะพบกับซัสโซโล และโปรแกรมฟุตบอลบุนเดสลีกา 2 ของเยอรมนีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 9 เวลา 18 นาฬิกาเลนเกนสปอร์ตจะพบกับฟอร์ทูน่าดูเซลดอร์ฟเพรเซนมุนสเตอร์จะพบเอลสแบกฮันโนเวอร์จะพบชาคิซุนซีและเวลาตี 1:30ไกเซอร์สเลเทนจะพบกับพาเดอร์บอลนะครับและนี่ก็คือโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับสวัสดีครับ